เอาละครับสวัสดีครับกันด้วยครับท่านผู้ชมอยู่กับผมคนเดิมวันนี้ผมมาเล่นเกม PlantvsZombie ภาคที่2จากความเดิมตอนนี้เราได้ พืชส้มกับ ใบโวเวอร์ใช่ไหมหรือคลิปก่อนวะจำไม่ได้ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็จะได้พืชใหม่นะ โอเคแล้วก่อนที่จะดูผมเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดไลค์เอ๊ะพูดซ้ำทำไมนะอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะดูคลิปคนแรกด้วยนะ โอเคเล่นกันเลยด่านที่9พูดซ้ำทำไมวะเนี่ย โอเคด่านนี้ มีตัวนั้นมาตัวบินเนาะ เราเอานี้ไปดีกว่า เราจะไปใช้พืชอันนั้นนะมันโกงมากเราไปใช้ด่านท้ายๆดีกว่า เอาอันไหนไปนี่นะ น้ำแข็งไง ชะลอพวกมันได้ อันนี้ด้วย ระเบิดไง เชอรี่บอม เริ่มกันได้ พืชไม่ตายมืดไม่สามารถตายได้หรือว่าไอ้นี่วะ ขอปลูกได้ไม่เกิน15ต้น โอเคแล้วถ้าปลูกแล้วอันนั้นเหรอ โอเคมันก็เพิ่มขึ้น โอเคโอเค ปลูกส้มก่อนเลยอันดับแรก ต้องเก็บดวงอาทิตย์ก่อน ต้องรีบเก็บดวงอาทิตย์ เอาไปกินก่อน ชะลอก่อนชะลอก่อน เลเซอร์ ก็นี่ เฮ้ย เลเซอร์ ปึ๊บ บินไป เอาเลเซอร์วางไว้ตรงกลาง โอเคนั่นตาย ชะลอ เกินกันไปแล้ว เราต้องขุดออกนะ แต่ละวัน ปลูก ปักปัก แข็งไหม ปักปัก ปัก ปึ๊บ ส้ม ปึ้มมันติ กระเด็นไปหมด ตายกันหมดก่อน โอเคแล้วก็ วางไว้ตรงนี้ เลเซอร์ตรงล่างซ้ายตอนไหนวะ แข็งไว้ ปลุกไม่ได้ ไม่ปลุกไม่ได้อ๋อหมดแล้วไม่เป็นไรอันติ เรียบร้อย ในพืชใหม่ไอ้พืชนี้จะไม่ผิดมันเอาไว้สามารถแบบ จัดการในพวกไอ้พวกขี่รถหุ่นยนต์นะก็คือจัดการคือตายเลย โอเคได้พืชใหม่มา อุ้ยตรงนี้มี หุ่นยนต์นักเต้นมาอุ้ยเอานี้ไปด้วย พืชใหม่ มันสามารถจัดการไอ้เจ้าตัวนั้นในทีเดียวตายเลยโอเคเอานี้ไปด้วย ระเบิด นี่ไปด้วยดีกว่ามี challenge อะไรไหมเนี่ยในงานนี้ ไม่มีเนาะโอเค รีบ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 ปลูก ตัวแรกแม่งมาแล้ว ปึ๊บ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  อันดับแรก แสงอาทิตย์ ปัก ตายหนึ่งตัว เร็วแสงอาทิตย์ แล้วก็แสงอาทิตย์โอเค ปลูก ก็เอา นี้ไว้ตรงนี้ โอเค กันบนก่อน ตัวกลางเป็นส้ม ตึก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  ทีนี้ก็เรียบร้อย มาตรงกลาง เราควรเอานี้กันไว้แล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวลองใช้พื้นใหม่ดู นี่ไง มันทำให้ล้อมมันทำให้รถสตันลืมไป มันไม่ได้ทำให้รถแบบ มันตายเลยก็คือทำให้รถแบบ รถไอ้พวกเครื่องจักรมันหยุดชะงักสักครู่หนึ่ง บินไปให้หมด ตุ่ม มันเจอแบบนี้แหละ เลเซอร์เลเซอร์ โอเคโอเค ปลุกเลเซอร์เร็วเข้า ชะงักไปก่อน เยอะเกิน ปัก โอเค ตาย ให้หมด เอ้า จบแล้ว <laughs> โคตรเร็ว เรียบร้อยครับ ด่านนี้ อันนี้เหมือนบังคับตัวเล่นไหมอ๋อไม่เนาะ อ๋อแต่บังคับจำกัดอันนี้เอาอะ ตรงนี้มีตัวนั้นด้วย เราต้องเอาอะไรไปดีนะ พืชใหม่ เอาพวกนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ เอานี้ไปด้วยก่อน เผื่อกันไว้กันไว้ ประมาณนี้ ไม่ใช่มัน เลเซอร์ ตรงไหนมันจะไม่รอดนะ โอเค ประมาณนี้กัน เริ่มได้ ปัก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  ตึกตึกตึก อุ้ยโหมันให้นี่มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย พลัง เพนฟู้ดก็คืออาหาร ของพืชนะ มันน่าจะไหวอยู่ ปัก ไหวไหม ไหว ปึ๊บ ตายเลยทีนี้ โอเค โอ้โห เลเซอร์จากการนี้ ตึกตึก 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 โอเค ตาย ตายอยู่ การโจมตีเร็วๆ ตึก ตึก ตึกตึก ปึก ตายไหม มันเดินช้าอยู่ตรงนี้ น่าจะไหวมั้ง ไหวอยู่ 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 อันติ อันติ รอดได้ไง แต่ตายแล้ว เรียบร้อยจบ เย้ เราได้ หัวตุ๊กตาซอมบี้นะ สกิปเลย พี่เบิ้มเรามาแล้ววะ มันมีใช้นี่มาเหมือนกัน แทบไม่ได้ใช้เลย ตัวแนวนี้แล้วก็ มานี้แล้วกัน เริ่มได้ มาแล้วตัวแรก เดี๋ยวเข้า ปึก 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 ขอแสงดอกทานตะวันหน่อย กินไปให้หมด ตาย เรียบร้อย ทีนี้มันก็มาไม่ได้แล้ว โจมตี โจมตีก่อนที่มันจะมา โอเค มันตายกันหมดเลย โอเค จบละ <laughs> จบโคตรเร็ว มีตัวใหม่มาเว้ย ใช้แข็ง ตัวบินอีก มันไม่กินตัวนี้แต่ที่รู้ เอาระเบิดไปดีกว่า เชอร์รี่บอม เริ่มได้ ปลูก มาละ แข็งมันตรงนี้แล้วกัน แช่แข็งไว้ ปุ๊บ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  สุกแช่แข็ง มาละตัวหนึ่ง แข็งไว้ที่เดียวกัน ปัก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ส้มไม่ยัง ใช้ดวงอาทิตย์อย่างเยอะ ตรงนี้ไว้ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แข็งไว้ แข็งไว้ เร็ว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  ต้องการนี่ บินไป เรียบร้อย ขอแสงอาทิตย์ ปัก เอาไปกิน บินไป ติ ปึกปึก ไปติ ปึก ปึก เรียบร้อย เว้ย เราได้ พืชโปรแกรมมันอะ โปรแกรม พืชที่ทำมาจากโปรแกรม แต่ตัวมันไม่มีวันตายนะ มันวางแล้วคือมันก็อยู่ถาวรเลย แต่แค่ มัน ว่า จำกัดดอกทานตะวันใช้ 1,500 ได้ไม่เกิน 1,500 ด้วย เปลี่ยน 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 มันอัปเกรดได้ลืมอัปเกรดให้มัน โอเค ต้องใช้อันไหนดีวะ ราคาจะไม่เกิน แตงโมไหม 200 เหมือนกันนี่หว่า 1,500 โอเค เราลองใช้พืชใหม่ ระเบิด เราต้องเอาศูนย์ไปด้วยนะ พวกแนวศูนย์น่ะ กันไว้ เอากันไว้ แล้วก็เอา นี่ด้วย นี่ไปด้วยดีกว่า ตึง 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 ทำใช้เกิน 1,500 1,500 แสงอาทิตย์ เช็คไว้ก่อน เก็บดอกทานตะวันก่อน ผ่านเว้ย โอเค แช่แข็งไว้ ก็นี่ มันจะยังไงกันแน่ มันเข้ามาไม่ได้หรอก เจอตัวนี้มันก็ตีทีเดียวตายอ่ะ วางโฮโลแกรม แค่ดอกทานตะวันแค่ตัวเดียว เรียบร้อย ตายหมดทุกที่นี่แหละไอ้พวกเนี้ย ฝึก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  <laughs> โคตรโกง ใช้ แล้วเราลองใช้อันติตัวนี้ดูนะว่าจะเป็นยังไงโอเคได้ละ โอ้เป็นการกลางบาเรียทุกเลนนะ แข่งไปซะ ต้องติดเครื่องอะไรทั้งนั้นแหละ อันติดึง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  ดึงดึงดึงปัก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  ไปไกลๆ มันจะกลางทำไม โจมตี ปึก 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 เดินกันนานเหลือเกิน ปึกปึก บิน ไม่ต้องมาเลยจังหวะนี้ รีบเดินมาได้แล้วรีบเดินมาแล้วติตึก ตึก ตึก ตึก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  ลงเป็นจังหวะเลย เรียบร้อยจบ ไปที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เล่นยากกว่าเรื่องของคาราวันเอ๊ะแสงอาทิตย์แบบเหลือให้ 1,500 นอกจากนั้นก็ พืชวางอุ้ยอีกไม่กี่ตาเราก็จะได้ตัวพืชใหม่ โอ้ยใกล้จบแล้วนี่หว่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันทุกคน มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ในใต้คลิปด้วยสิพูดผิด โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ก่อนที่ผมจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม อย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะดูคลิปของผมเป็นคนแรกโอเคแค่นี้แหละ